สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นผ้าทองคำอีกหนึ่งรุ่นนะคะซึ่งมาชมกันเลยดีกว่านะคะนำออกมาจากซองซิปแป๊บหนึ่งนะคะ ชึบชึบชึบค่อยนำมานะคะ ก็องค์นี้นะคะมีพี่ท่านหนึ่งนะคะ มาแบ่งปันให้พร้อมกับตลับทองเหรียญเจ้าสัวนะคะ ฝังเพชรแท้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ที่แบ่งปันให้ทั้งพระทองคำแล้วก็ตลับทองนะคะ ซึ่งท่านไหนทราบบ้างนะคะว่าพระองค์นี้นะคะเป็นรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ แต่ว่าคิดว่าถ้าจะต้องมีเฉลยที่ตรงหน้าปกแล้วนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะชื่อรุ่นว่าพระกริ่งอปรวัดสุทัศน์ปี 2521 เนื้อทองคำนั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะเป็นรุ่นที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ทรงเสด็จเททองแล้วก็เจ้าคุณเสงี่ยมเป็นผู้จัดสร้างนะคะแล้วก็ในพิธีเนี่ยพุทธาภิเษกเนี่ยมีหลวงปู่โต๊ะนะคะ ร่วมปลุกเสกด้วยเช่นกันนะคะ ปี 2521 นะคะชื่อความสวยงามของพระกิ่งรุ่นนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวคินซูมให้เห็นถึงดีเทลแบบชัดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งองค์นี้นะคะเสียงกิ่งยังดังกังวานอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวคินจะลองเขย่าให้ เผื่อว่าได้ยินนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าในคลิปจะได้ยินไหมนะคะ นี่ มีเสียงดังอยู่เลยนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ตรงด้านล่างตรงฐานขององค์พระเนี่ยจะมี สัญลักษณ์อปรอยู่นะคะอปรซึ่งอปรเนี่ยเป็นพระนามาภิไธยย่อของในหลวงรัชกาลที่ 8 นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงมอบให้กับผู้บริจาค ผู้ที่บริจาคให้กับมูลนิธิอปรนะคะ ก็เลยชื่อรุ่นว่าพระกิ่งอปรวัดสุทัศน์นั่นเองนะคะ สวยงามเลยนะคะ ชื่อ แล้วก็ ดีเทลต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านหลัง เราดูด้านข้างก่อนนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วน้ำหนักของรุ่นนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 กรัมบวกลบก็คือ 2 บาทกว่านั่นเองนะคะ อย่างเช่นองค์นี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 32.75 กรัมนะคะ ก็น้ำหนักจะต้องประมาณนี้นะคะสำหรับพระ ทองคำนะคะ แล้วก็มีรอยจานอย่างเช่นด้านหน้านะคะ องค์นี้มีรอยจานด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็มีรอยจานตรงสัญลักษณ์อปรเลยนะคะ ไม่มั่นใจว่าในกล้องเห็นชัดไหมนะคะ มีรอยจานทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงที่ฐานตรงนี้นะคะ ตรงที่องค์พระนะคะ ก็มีรอยจานเหมือนกันนะคะ ชืบเดี๋ยวคิน ซูมให้เห็นดีกว่านะคะ ว่ามันจะชัดได้ไหมนี่เป็นรอยจานนะคะ แล้วก็ตรงที่ฐานด้วยนะคะ ชืบ นี่เลยค่ะ ก็สวยงามทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ ส่วนตรงด้านฐานนะคะ ตัวเลขเนี่ยจะอยู่หมายเลขประจำองค์พระเนี่ยจะอยู่ที่ด้านฐานนะคะนี่นะคะ อย่างเช่นหมายเลขขององค์นี้นะคะ ประจำองค์นี้ก็คือ 137 นะคะ ซึ่งหมายเลขเขาเนี่ยจะไม่ใช่การตอกนะคะ ตามที่คินเข้าใจนะคะ คือเป็นการเดินหมายเลขนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นมันจะคล้ายๆกับการเหมือนเราแบบเขียนมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของฐานองค์นี้เนี่ยมีรอยจารด้วยนะคะ ซึ่งหายากนะคะ คือเป็นพระรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่หายากอยู่แล้ว แล้วองค์นี้เนี่ยมีรอยจารด้วยนะคะ สวยงาม 137 นี่นะคะ เป็นตัวเลขไทยอย่างนี้นะคะ ชืบก็เรียกได้ว่าท่านไหนมีนะคะ อยากแบ่งปันนะคะ พระกริ่งอปรวัดสุทัศน์นะคะ ปี 2521 เนื้อทองคำนะคะ ก็สามารถส่งรูปมาทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะ อยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระทองคำหรือว่าพระเครื่องต่างๆนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ก็ท่านเนี่ยอยากเข้ามานะคะ ก็โทรสอบถามคินก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์นะคะนี่ นะคะ ฟืบหรือมาถึงที่ร้านแล้วเนี่ยก็มาถึงที่ห้างแล้วนะคะ โทรมาแจ้งคินได้เลยนะคะ เดี๋ยวคินเดินไปรับได้นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ